คุณเคยนั่งรถไฟเที่ยวสุดท้ายบ้างไหม มันเป็นช่วงเวลาที่เงียบเหงา แทบไม่มีคน พนักงานบางคนก็ง่วงเกือบหลับ ทุกอย่างดูเหนื่อยๆเหมือนกำลังจะหมดวัน แต่สำหรับพี่อาร์ม รถไฟเที่ยวสุดท้ายนั่น คือจุดเริ่มต้นของบางอย่าง ที่เขาไม่เคยหาทางกลับได้อีกเลย เสียงประกาศ รถไฟขบวนสุดท้ายกำลังจะออกจากชานชาลา พี่อาร์มเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดา ทำงานถึงค่ำทุกวัน บ้านเขาอยู่ชานเมือง ต้องนั่งรถไฟกลับทุกคืน วันนั้นเขาเลิกงานดึกกว่าปกติ แทบจะวิ่งลงสถานีหัวลำโพงด้วยความเหนื่อยล้า และรีบกระโดดขึ้นรถไฟขบวนสุดท้ายทันเวลา ขบวนนี้เงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงผู้โดยสารคุยกัน ไม่มีเสียงพนักงานเดินผ่าน แต่เขาคิดว่าคงเพราะดึกแล้วทุกคนคงเหนื่อย เสียงล้อเหล็กกระทบราง และเสียงรถไฟในอุโมงค์ พี่อาร์มหลับตาพิงหน้าต่าง แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนรถไฟเลี้ยวไปอีกทาง ไม่ใช่เส้นทางที่เขานั่งทุกวัน เขาลืมตาขึ้น แปลก เขามองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความมืดสนิทนอกหน้าต่าง ไม่มีแสงไฟถนน ไม่มีบ้านเรือน ไม่แม้แต่แสงจากสถานีที่ควรจะผ่าน เสียงแปลกๆเบาๆ เหมือนเสียงหายใจจากด้านหลัง พี่อาร์มเริ่มสังเกตว่าผู้โดยสารที่นั่งเงียบๆรอบตัว ไม่มีใครขยับเลย บางคนหลับตาอยู่ในท่าเดิมนานผิดปกติ บางคนก้มหน้าเหมือนศพ เขาพยายามถามคนข้างๆ ขอโทษครับ ถึงสถานีไหนแล้วครับ ไม่มีคำตอบ แต่แล้วผู้ชายคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆ เสียงเอฟเฟกต์เงยหน้า เอียด เบาๆ หน้าขาวซีด เหมือนไม่มีเลือด รอยยิ้มบางๆ ที่ไม่ควรอยู่บนหน้าคนตาย พี่อาร์มหันขวับเดินเร็วๆจะหาพนักงาน เขาเดินผ่านตู้โดยสารทีละตู้ ทุกตู้เหมือนกันหมด คนเงียบๆ หน้าเหมือนคนตาย ไม่มีใครตอบ ไม่มีใครขยับ และที่ปลายสุดของขบวน เขาเห็นกระจกบานใหญ่สะท้อนเงาเขาเอง แต่เงาในกระจกยืนหันหลังให้เขา เสียงกระซิบเบาๆ คุณเลือกขึ้นมาแล้ว ต้องไปให้สุดทาง พี่อาร์มตกใจ หันกลับไปมองรอบตัว คนทุกคนในรถไฟลุกขึ้นพร้อมกัน แต่ไม่ใช่เดินเข้าใกล้ไม่พูดอะไร พวกเขาแค่มองเขา เขาวิ่งกลับไปยังที่นั่งเดิม พยายามเปิดประตูขบวนให้หนีออกไป แต่ประตูล็อกหมดแล้ว เสียงรถไฟชะลอเบาๆ แล้วรถไฟก็ค่อยๆ หยุดลงที่สถานี ที่สถานีที่ไม่มีป้ายชื่อ ไม่มีแสงไฟ ไม่มีเสียงแม้แต่นก เขาก้าวลงไปด้วยความสับสน หวังจะหาคนเจอใครก็ได้ แต่ข้างล่างคือชานชาลาว่างเปล่า ที่เต็มไปด้วยเงาดำของคนที่ไม่มีใบหน้า เดินวนซ้ำไปมา เหมือนติดอยู่ในวัฏจักรที่ไม่มีทางออก เสียงผู้เล่าเปลี่ยนโทน เงียบ เศร้า และช้าลง คืนนั้นไม่มีใครเห็นพี่อาร์มอีกเลย กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ครั้งสุดท้าย คือเขากระโดดขึ้นขบวนรถไฟเที่ยวสุดท้ายที่ไม่มีอยู่จริง เพราะรถไฟบางขบวนไม่ได้พาคุณกลับบ้าน แต่มันพาคุณไปในที่ที่คุณไม่อาจกลับออกมาได้อีกเลย